เตี๋ยวไก่เตี๋ยวไก่ เตี๋ยวไก่50 บาท อันนี้คือ50 บาทด้วยนี่ เดี๋ยวสิกินเบิด อันนี้50 บาท อันนี้น้ำซุปกระดูกเบิ่งเด้กระดูกล้นๆ โอ้
โอ้ฟัง
ถ้วยโฟมเพิ่นให้มาใส่บ่พอดอก
กินทุกคนดิ
มานะไทย
กินข้าวเนี่ยไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวันเลย
เตี๋ยวไก่เตี๋ยวไก่ เนี่ยมีน้ำซุปด้วย กินได้เลย
เลยครับโอ้ไม่ได้กินข้าวเลยโห โดน งาน โดขึ้นมาอีกโอ้โห ไม่ได้หยุดเลยเพิ่งกลับจะมาเมื่อคืนเนี่ย
ไปบูธไหนนะ
สุวรรณภูมิ ไปพันแลนด์แล้วเพิ่งจะกลับมาจากไอ้นี่นะ อะไรเมืองทอง
อืม
ถูกแล้ว ผมทำไว้ตรงนี้เอ้าเอาไปให้
เออแกะ
เอายังไงเทใส่ไหน
ใส่ไหนก็ได้ถ้วยนี้ก็ได้ถ้วยนู้นก็ได้ได้หมดแหละมันเป็นถ้วยน้ำซุปเฉยๆ50 บาท โอ้ โคตรคุ้มอ่ะ50 บาท
อุ้ยโอ้โห
มันได้ ไม่เป็นไรหรอก
โทรศัพท์
ซด
เอาวางไว้ก่อน
อ่ะอยากกินอันไหนก็ซดเอา ตักเอา
เอาละ
ร้านไหนนะ
ไอ้น้องนั้นมันซื้อให้ไงบอกพี่ไทยไม่ได้กินข้าวเลยบอกไอ้ เราก็บอกเออขอบใจมากโอ้ดูดิ แห้งเลย
กินได้เลยกินได้เลยอยากอันไหนกินเลย
เอาแบบนั้น
เดี๋ยวค่อยไปเก็บ อันนี้คือคลุกมาแล้ว เอาเลยครับ เนี่ยไก่กินได้นั่นน่ะ
อืม น้ำร้อนจังเลย ซื้อที่ไหนมาเนี่ย
ตรงข้างตลาดครับ
อืม
อื้อหือน้ำซุปอร่อยเว้ย
อืม
น้ำซุปแซ่บนะ มันไม่ใช่โครงไก่นะ เนื้อไก่ด้วยนะ
อืมเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้ซื้อเขาแถมให้ พร้อมน้ำซุป
อืม
ผมไม่ได้ซื้อหรอก เนี่ยเอาผักบุ้งลงไปต้มจะได้อร่อย อันนี้คืออะไรหอมแดงเหรอ หอมมะเขือเทศทำให้น้ำมันหวาน
ใช่ เอาปูนมาทิ้งอะไรเละๆเละเปะ
หืม
ว่าปูนอะไรมันเละเทะมันก็เห็นก็บ่นนะ
50 บาทได้ไรวะ50 บาทนี่คุ้มเลยนะ
อืม ก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่
อันนี้50นี่แหละรวมหมดใน50ทั้งน้ำซุปทั้งอะไรเนี่ย เตี๋ยวไก่เจ้าประจำ อร่อย
โตไปไหนมา งานโคตรร้อนเลย
โอ้โห ตักขึ้นจากหม้อร้อนๆเลย ตักเสร็จก็มาเลย เผ็ดไง
อื้อหือนั่งคุยกับใครอะคุยกับใคร
ไลฟ์สด
อืมไลฟ์สด มันกลับจากไอ้มาเมื่อคืนเลยเนี่ย ไป เชียงใหม่มา
อือหือ
ไม่หยุดเลยโห มาจัดบูธอีกโอ้โห แม่งเลย คนงานเยอะนะ ช่างโคตรเยอะเลย น้ำหอมไหม
อร่อยมากน้ำซุปเขา
เนาะ น้ำซุปสุดยอดเลย พี่เปียว พี่เปียว ทุกคนเลย ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรา
ประเด็นคือให้เยอะ
หึ
ให้เยอะมาก50 บาท
กินร้องเลยนะเนี่ย เอาน้ำจิ้ม นู้นมานะโอ้โหอร่อย เนี่ย เมื่อค่ายจะลงท้องเนี่ยไปบูธไอ้นี้เมืองทองมาเพิ่งจะเสร็จเนี่ยโอ้โห กินข้าว
เดี๋ยวพี่
กินข้าวกับอะไรน่ะ
<laughs> นะ
ดูดบุหรี่ได้ไหม
ได้เลย
นาไทยกิน
ถือไหม
กะเพรา
ใครจะว่าเลย หยุด
น้าไปแกล้งอะไรแฟนหนู
ฮะ ในไทยก็ ไม่รู้เนี่ยก็คือก็คุยกันเด่นไงเราก็ไม่รู้ ว่ามีอะไรมั่งอะไรมั่ง เราคุยเรื่องแล้วจบแล้ว ดีให้มันขึ้นลำปาง
หืม
อยากให้ไปลำปาง แต่คุยเล่นไปคุยก่อนแล้วบอกว่าไปได้ไหมมันมีสองที่ ที่ จันทบุรีมันโฮมโปรโฮมเล็กน้อยเดียว
คนขับรถ
ขับรถแรงนะผม วันกรุงเทพมันเจอสามารถเลย ร้องเลย คนไทยไม่ได้พักเลย เดี๋ยวนี้ ขอพักพรุ่งนี้เข้ามาเลยพรุ่งนี้ไปเผาศพ ที่วัดลาดพร้าวหน่อยมาเสียยังไม่ได้ไปฟังพระสวดเปิดเลย นะ
แต่มันนั้นนะ มันปั๊มน้าอยู่นะ
<laughs> ครับผม เราก็มีอะไรมีเหตุผลเราก็คุยกันเราไม่ใช้ จะไปใช้อารมณ์แหละ งานอย่างนี้มันไม่ได้อะไร
รอข้อความแม่อยู่ด้วยกัน
โอ้ไปใส่อารมณ์แบบเอ้ยแม่ลงเนี่ยเฮ้ยเด็ก